สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะทำวิธีการ ทำเสื้อยืดตัวใหญ่ให้เล็กลงนะคะ ลดขนาดเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดของลูกค้านะคะ ไหล่กว้างไปนะคะ ไหล่เนี่ย กว้างไปนะคะ เขาก็มีตัวอย่างมาเพื่อที่จะให้เราทำให้เท่าตัวอย่างนะคะ เราก็จับ ตะเข็บข้างนะคะ ให้เท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกสลัดสลัดอย่างนี้นะคะ ให้ผ้าตกลงมาที่สันทบกลางหน้าให้หมด เสื้อตัวนี้คอยานด้วยนะคะ เป็นเสื้อยืดมือสอง มีอาการคือคอยาน ใส่แล้วไม่กระชับ ลูกค้าก็จะให้เราซ่อมคอด้วยทีนี้ ซ่อมคอเนี่ยเราก็บอกลูกค้าว่ามันมีเส้น เดินคู่ตรงรอบคอตรงไหล่เนาะ เราต้องเลาะออก แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำใส่เข้าไปใหม่ได้เหมือนเดิม แต่ลูกค้าโอเคเราก็ทำให้นะคะ พอเรา ตัวใหญ่เราได้แล้วใช่ไหมคะ นี่คือตัวที่ลูกค้าใส่โอเคแล้ว เราก็จับเหมือนกันนะคะ จับเหมือนกันแล้วก็เอามาวางนะคะ เอามาวางให้ช่วงคอเท่ากันนะคะ ช่วงไหล่ เขาก็จะล้ำไปตามความใหญ่ของเขา ให้ข้างหน้าที่สันทบนี้เท่ากันนะคะ คอไหล่เท่ากัน คอไหล่ตรงนี้เท่ากันนะคะ สันทบหน้าเท่ากัน แล้วเราก็จะเห็นส่วนต่างตรงนี้ ส่วนต่างที่อีกตัวหนึ่งใหญ่กว่าตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ให้ขีดช็อคไว้ก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วตรงไหล่นี้ก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่คือตะเข็บไหล่ แล้วก็โค้งเลยนะคะ โค้งตาม เส้นเดิมนะคะ ไม่ต้องโค้งลงมาที่อกนะคะ โค้งไปที่ตรงนี้ตะเข็บเดิมเขานะคะ โค้ง เราก็ตัด เพื่อเย็บ ประมาณ1ตีนผีของจากโค้งนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้เราจะใช้โค้งเอา โค้ง4เส้นนะคะ ผ้ายืดจะใช้โค้ง4เส้น พอเราได้ตัวแล้วใช่ไหมแขนเราก็ต้องทำนะคะ แล้วก็เอาแขนมาวาง แขนวางให้เท่ากันสองข้างนะคะ แล้วเราก็เอาตัวแบบของลูกค้านะคะ มาวางเลยอย่างนี้ พอเราวางแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขีดนะคะ ตามแขนเดิมที่พอดีนะคะ ตรงหัวแขนนะคะ ตรงหัวแขนนี้ เราก็ขีดให้เท่าตัวอย่าง แล้วก็ตัดเผื่อเย็บไว้1ตีนผี พอเราตัดแขนได้แล้วใช่ไหมคะ เราเอาแขนมาเช็คกับ ตัวเสื้อที่เราทำไว้นะคะ เนี่ยจับหัวแขนแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดู เนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปโค้งเลย ตัวนี้เอาชายขึ้นด้วย แล้วก็เลาะชายออกก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเลาะ โซ่นะคะ โซ่ที่อยู่รอบคอนะคะ ออกเพื่อที่จะเลาะซกคอออกมาแล้วเข้าไปใหม่นะคะ เพราะว่าการที่เราจะเก็บคอเราจะต้องเก็บที่ไหล่นะคะ โค้งทิ้งที่ไหล่ ถึงจะเข้าซกคอให้เล็กลงได้นะคะ เพราะว่ามันซกคอมันเป็นเสื้ออันดับแรกของการทำเสื้อยืด อันนี้เรามาแก้ปลายเหตุแล้วมันก็จะทำให้ทำยากนิดนึง เราก็ต้องเลาะ แขนออกก่อนนะคะ กรณีที่ลูกค้าไม่เก็บตัวนะคะ เราก็ต้องเลาะแขนออกก่อน เพราะว่ามันต้องมีการแต่งแขนใหม่อยู่แล้วนะคะ เสื้อมือสองเนี่ยมันจะเลาะยาก เพราะว่าเขาใช้งานมานานแล้วได้มันก็จะฝัง อันนี้เป็นด้ายโซ่ ถ้าจับถูกทางเนี่ยมันก็จะหลุดเลยนะ ก็ดึงออกมาอย่างนี้นะ อันนี้เป็นเส้นกุ้นเขาที่ว่าดามคอไว้ดามไหล่ เสร็จแล้วเราก็เลาะที่คออีกนะคะ เลาะทั้งตัว เอาเข้าทั้งตัวแล้วก็เลาะทั้งตัว ก็เลาะจนซกคอหลุดออกมา เลาะจนคอหลุดออกมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ยานๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะต้อง โพ้งที่ไหล่นะคะ เก็บที่ไหล่เข้าไป ได้โพ้งเนี่ย จังหวะของจากโพ้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า บางคนสายฟันใหญ่ อันนี้เขาโพ้งแค่3เส้น มันก็จะเส้นเล็กใช่ไหมคะ เราต้องโพ้งกินเข้าไปเยอะๆนะคะ ประมาณลงมาประมาณ1นิ้วเลยนะ จากไหล่นะ เดี๋ยวไปโพ้งก่อนนะคะ นี่เราไปโพ้งไหล่มาแล้วนะคะ เราไปโพ้งไหล่มาแล้วก็จะคอเนี่ยก็จะเล็กลงนะคะ คอก็จะเล็กลง แต่ว่า ซกคอเส้นเดิมเนี่ย มันก็จะยานใช่ไหมคะ จะใหญ่กว่าคอ ทีนี้เราจะต้องนะคะ จับชิ้นหน้าหงายขึ้นนะคะ เป็นด้านผิด เอาด้านผิดขึ้นแล้วเอาชิ้นหน้าหงายขึ้นนะคะ แล้วก็ ด้านซ้ายมือเรานะคะ ด้านซ้ายมือเรา เราก็จะจับห่างจากตะเข็บออกไปประมาณ3กระเบียดนะคะ ไปทางชิ้นหลัง ไปทางชิ้นหลังนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วเราก็ขีบไว้ ขีบไว้แล้วเราก็ไล่คอนะคะ ไล่คอ จับคอเนี่ยให้โค้ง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 อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาหาตำแหน่งตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาซกเดิม มาเช็คดูว่า เราจะต้องตัดซกเก่าทิ้งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าซกเก่าเนี่ย เราจะต้องตัดทิ้งนะคะ เนี่ยเราก็มาเช็คดูกับ คอเนี่ยนะ เนี่ยเราลองยืดดูนะคะ จับธรรมดาอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่ยืดเนี่ย แสดงว่าเขาย้วยนะคะ เราก็จะต้องเอา สันทบของคอเนี่ย คอเนี่ยเขาก็จะมีสันทบอยู่ใช่ไหม เราก็ขีบนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาวางตรงตำแหน่งที่เราล้ำมาตรงเส้นหลังประมาณ3กระเบียดนะคะ วางนะคะ แล้วก็ดึงซกนะคะ ดึงซก มาหาจุดตรงที่เราหาคอหน้านี้นะคะ ให้ตึงๆนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้คือส่วน อันนี้คือส่วนนี้คือส่วนที่เราจะใช้นะคะ แต่ส่วนนี้คือส่วนที่เราจะต้องตัดทิ้ง เราก็ตัดนะคะ ตัดทิ้งแล้วเวลาต่อซกนะคะ เพื่อนๆ กางออก กางออกอย่างนี้นะคะ ซกคอ แล้วเราก็ไปเย็บต่อนะคะ ของเราเราจะไม่โพ้งนะ เพราะว่าการโพ้งมันจะทำให้เส้นรอยต่อตรงนี้หนา หนาแล้วเวลาเข้าที่คอเนี่ยมันจะเป็นนูนนะ ก็เลยจะใช้เย็บเอา พอเราเย็บซกมาแล้วนะคะ ซกจะเป็นลักษณะกลมแบบนี้นะคะ เราก็พับให้มันเป็นกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจับเสื้อตัวเสื้อ ตัวเสื้อนะคะเอาด้านผิดนะคะคว่ำลงที่จักรนะคะให้ด้านถูกโชว์มาหาเราเอาชิ้นหลังขึ้นมาหาตัวเรานะคะ อันนี้คือวิธีการเข้าซกคอเสื้อยืดนะคะ ถ้าเราไม่เข้าแบบนี้คอจะเบี้ยวแล้วเสร็จแล้วเราเอารอยต่อนะคะรอยต่อ ของซกเนี่ยวางนะคะ วางตรงรอยที่เราขีบไว้ มันอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นสีดำนะคะแล้วเราก็เอาตรงกึ่งกลางซกที่เราขีบไว้นะคะมาให้ตรงกึ่งกลางคอหน้าที่เราจับนะคะทีนี้ซกเนี่ยมันจะเล็กกว่าคอนะคะเราดึงได้เลยดึงอย่างนี้ ดึงให้เท่าตัวเสื้อเลยนะคะ ตะเข็บ ปัดไปทางชิ้นหลังนะคะ เป็นกรณีที่ว่าเราแก้ไขคอเสื้อ ที่กว้างนะคะให้แคบเสื้อยืดคอกลมนะ ตัวนี้เราคิดลูกค้า100นะ พอเราเข้าเสร็จแล้วคอก็จะเล็กลงประมาณอย่างนี้นะคะ ถ้าเราหาตำแหน่งไม่ถูกเนี่ยคอเขาจะเบี้ยวนะคะ อันนี้เราไปรีดเดี๋ยวก็หายนะเนี่ยที่เด้งๆเนี่ย แล้วเราก็เข้าแขนเลยนะคะ เข้าวงแขนก็เข้าปกตินะคะเอา ผ้ายืดเนี่ยส่วนมากจะ ไม่เย็บก่อนนะคะจะใช้ จักรโพ้งไปเลย เพราะว่า จักรโพ้งผ้ายืดเนี่ยเขาก็จะมีแบบ สี่เส้นอยู่แล้วนะเขาเรียกว่าจักรสี่เส้น มันก็จะทำให้มีการแน่นหนา มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไปเย็บก่อนแล้วเรามาโพ้งอ่ะมันจะทำให้ เวลาเราใส่ผ้ายืดมันยืดสุดแล้วมันจะขาด เวลาเราโค้งนะคะเราดันแขนชิ้นแขนเข้าไปในตัวจักรนะคะอย่าดึงเข้ามาหาตัวเรานะคะเพราะว่า เดี๋ยวแขนมันจะรั้งแล้วไม่สวย วิธีใส่แขนเสื้อยืดให้สวยจะต้องให้แขนนูนนะคะตะเข็บนูนขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เข้าตะเข็บข้างเลยนะคะจับแขน จับปลายแขนให้ตรงกันแล้วก็จับรักแร้ให้ตรงกันแล้วเราก็โค้งได้เลยนะ ปัดตะเข็บไปทางแขนนะคะ แล้วเราก็จับชายเนี่ย ให้เท่ากันนะคะ ผ้ายืดถ้าทำเป็นมันก็ง่ายนะคะมันไม่ได้ยาก แต่ถ้าเรา ไม่รู้หลักมันก็จะยาก อะไรที่เรารู้หลักเรามีเทคนิคแล้วมันก็ไม่ยากนะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้มันยากไปหมด ลูกค้าบางท่านเขาจะชอบเสื้อมือสองเนาะเขาก็จะเอฟมาแต่ มือสองที่เขาชอบเป็นแบบสัญลักษณ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ ตัวใหญ่ก็เอามาให้แก้ยอมเสียตังค์อะไรเงี้ยด้วยความชอบนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เสื้อประมาณนี้นะคะ ได้คอใหม่ ได้คอใหม่นะคะ ได้ตัวเท่านี้ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะเราก็เอาตัวเก่าเขาตัวอย่างเขาเนี่ยมา ทาบดูอีกทีนึงนะคะทาบดูอีกทีนึงว่าเท่ากันหรือเปล่า ที่เราตัดเมื่อกี้ ก็จะเท่ากันเห็นไหมคะเพื่อนๆนะ ความยาวถ้ามันยาวไปก็ไปตัดไปลาชายนะคะ ไหล่เท่ากัน ไหล่เท่ากันนะคะแขน เท่ากันนะคะ ความกว้างแขน วงแขนเท่ากันหมดทุกส่วนนะคะ นี่คือวิธีการเก็บตัวเสื้อให้เล็กตัวเสื้อยืดให้เล็กนะคะกับการเปลี่ยนคอด้วยนะคะเปลี่ยนซกคอก็มีเท่านี้นะคะตรงคอเนี่ยที่มันเป็นตะเข็บเด้งๆเนี่ยเราไปรีดนะคะเอา วางแล้วก็เอารีดรีดรีดให้เรียบแค่นี้ก็สวยนะคะก็คิดตังค์ลูกค้าได้เลยก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ